การไม่เคยมีแขกไปเยี่ยมที่บ้านเนี่ย มันฟังดูแย่นะคะมันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาอวดในสภามันฟังดูไม่มีใครคบ
เพื่อนไม่รัก
เขา มันเป็นจุดแข็งเขามาตลอด
ทำไม
คือเขาก็ไม่ให้ใครมา ขอเลยไงไม่ให้มีคือเขาตัดเรื่องเส้นสายไม่ให้มีใครมาขอนู่นขอนี่ แต่ไปขอคนอื่นหมดเลย
คุณจะโลกแคบไหม
มันเป็นข้อเสียจริงๆ
อืม
ชีวิตเขาก็อยู่ในค่ายทหารนั่นแหละ
อืม
มาแต่ไหนแต่ไรโลกทัศน์มันก็เลยได้เท่านี้แหละ
มันก็เหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีบางคนที่บอกว่าอยู่บ้านเช่ามาตลอดชีวิตแต่ลูกชายขับซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
โดยทั่วไปแล้วในความเข้าใจของประชาชนน่ะหน่วยงานเกี่ยวกับการดูแลความเรียบร้อยปลอดภัยมี2หน่วยงานคือตำรวจกับทหารเราเข้าใจตรงกันไหมคะว่าทหารมีไว้เพื่อป้องกันปราบปรามศัตรูภายนอกส่วนตำรวจมีไว้ในการดูแลที่เป็นความปลอดภัยภายในประเทศถูกไหมคะ
อืม
แล้วงานทหารน่ะมันไม่ควรเป็นสงครามไซเบอร์กับประชาชนในประเทศป่ะเพราะประชาชนในประเทศอ่ะไม่ใช่ข้าศึกอริราชศัตรูที่ไหนไง
อืม
แต่นั่นมัน อธิบายแบบหนึ่งก็คือว่ากรมนเนี่ยมันมีไว้เพื่อปราบศัตรูภายใน
อืม
มันรักษาความมั่นคง
แต่กอร
รักษาความมั่นคง
ภายใน
มน.
ภายใน
ไม่ได้สังกัดกองทัพถูกไหม
มันดึงไปสังกัดละ ดึง มันมีคาบเกี่ยวกันเพราะว่าผอ.เนี่ยก็คือเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแต่ว่านายกคนนี้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วเขาใช้งานกรมน.ผ่านหน่วยงานกองทัพเนี่ยนะมารับใช้ปกป้อง ตัวนายกรัฐมนตรี
คิดออกละ มันก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้คุณโทนี่พูดถึงกอรมนว่าถ้าอยู่ต่อจะมีการ
เมื่อมันไม่มีงานทำอ่ะมันก็ต้องสร้างศัตรูอ่ะ
ลดอำนาจกอรมน
ใช่
ดังนั้นการที่อุปโลกประชาชนว่าเป็นศัตรูต่อความมั่นคงมันก็เป็นเรียกว่า
อ๋อ เป็นศัตรู
artifact เป็นศัตรูประดิษฐ์เพื่อให้กอรมนยังคงความสำคัญและได้รับงบประมาณในการทำงานต่อไป
มันเป็นอุตสาหกรรมในการสร้างวิกฤต
อืม
ภายในมาแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่การสงครามกลางเมืองในประเทศไทยในสมัยพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อืม
มันก็เป็นการศัตรูภายในที่คุณสร้างขึ้นมาทั้งที่จริงมันกระบวนการในระบบสภาเอาไว้รบกันอย่างสันติสู้กันอย่างสันติในสภาได้อยู่แล้วคุณก็ไม่คุณก็เขี่ยเขาทิ้งในสมัยสงครามเย็นอ่ะว่าไม่ได้ตอนนั้นคุณมีความคิดความเชื่อเรื่องอุดมการณ์ที่แตกต่างกันไปแล้วลบลากันแล้ว ก็เข้าใจได้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยกรมนเนี่ยมันไม่เคยมีความจำเป็นอย่างเป็นเหตุเป็นผล
อืม อืม
และมันถ่วงทำให้ประเทศนี้เนี่ยไปไม่ถึงไหนเพราะ
ใช่
มันก็สร้างศัตรูภายใน
อืม
และทำให้คนแตกแยกทั้งที่กองทัพควรจะอยู่เฉยๆไว้รอรบกับอริรา
อืม
ค่ะ
ศัตรูภายนอก
ครับอืม แต่ว่าหนึ่งในบุคคลที่มีชื่อขึ้นมาในเมื่อคืนนี้ก็คือคุณอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์แหละอาจารย์ศิโรตม์ก็เลยโพสต์ Facebook ว่าเพิ่งทราบว่าตัวเองเนี่ยนะตกเป็นกลุ่มที่กองทัพภาคที่1สอดแนม อาจารย์ศิโรตม์บอกว่าผมเป็นคนวิจารณ์รัฐบาลแต่ไม่ใช่โจรทำหน้าที่ด้วยความสุจริตพูดตามเนื้อผ้าตกลงประเทศนี้รัฐบาลและกองทัพเขาทำกับประชาชนแบบนี้หรือ อ่ะเราไปกันต่อที่พรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ก็มีการ
ค่ะ
อภิปรายของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่เพื่อไทย โดยขออภิปรายประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ โดยระบุว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งของประยุทธ์นั้นทำให้เศรษฐกิจไทยล้มเหลวพังพินาศ GDP ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ทั้งๆที่โลกก็เป็นเศรษฐกิจขาขึ้น แม้ว่าจะเป็นเรือแป๊ะแต่ตอนนี้กำลังโดนฝนกระหน่ำวิกฤตโควิดเรือแป๊ะถ้าจะจมลงคนไทยไร้อนาคต และก็มีพูดถึงการล็อกดาวน์ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจเดือนละ 2-3 แสนล้านบาทล็อกดาวน์แบบไม่มีแบบแผนนะ แล้วก็ตัวเลขคนว่างงานก็เกือบล้านคนเด็กจบใหม่หางานทำไม่ได้จึงไม่แปลกใจที่คนออกมาประท้วงขับไล่รัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลพรากอนาคตของเขาไป
ค่ะแล้วก็การบริหารของพลเอกประยุทธ์ 8 ปีนะคะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นคนป่วยแห่งเอเชียหนี้ครัวเรือนสูงถึง 90% มีเจ้าสัวกลุ่มหนึ่งรวยขึ้นนะคะ10 อันดับคนรวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยรวยเพิ่มขึ้นถึง 1.2 ล้านล้านบาท แล้วก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยโกหกเป็นจนเป็นเรื่องปกติจนทำให้คนไทยเนี่ยคุ้นเคยกับการโกหกของพลเอกประยุทธ์ดังนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยก็เพียงพอที่จะทำให้เราไม่ควรจะไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันแค่เริ่มต้นนะฮะ
แต่
คุณคลายล็อกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่มันแปลว่าคุณไปต่อไม่ได้แล้วคุณเลยต้องคลายล็อก แล้วอันนี้เนี่ยมันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้ากำลังซื้อก็ไม่รู้ว่าจะมีเงินจะซื้อไหมเพราะหนี้ครัวเรือนมันเต็มเพดาน สำหรับครัวเรือนแต่ละครัวเรือนนะกำลังซื้อมันลดลง อันนี้เป็นระเบิดเวลานะฮะ ประยุทธ์ไปตอนนี้เนี่ยยังสบายนะ อยู่ต่อทำไมก็ไม่รู้เนาะ
แต่ว่าประยุทธ์ก็ชี้แจงในสภาต่อนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะผมทำเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอด
ค่ะ ก็ไม่มีใครบอกว่าไม่ทำแต่เขาบอกว่าคุณไม่มีความสามารถพอที่จะทำ
ทำไมฝ่ายค้านไม่มองในแง่ดีๆบ้างแล้วขอความเป็นธรรมด้วย เนี่ยนะเปิดประเทศเนี่ย120 วันเนี่ยผมทำจริงเปิดไปแล้วที่ภูเก็ตจะขยายไปที่อื่น
แล้วภูเก็ตเป็นยังไงล่ะ
ๆก็เห็นว่าประกาศปิดเกาะต่อไปคนไทยก็ยังไปไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับหรือยังไงส่วนเรื่อง GDP อย่าฉวยโอกาสในช่วงโควิดไม่มีประเทศใดมี GDP สูงแล้วมาเปรียบเทียบประเทศไทยที่ไม่มีอะไรดีเลยขอโทษนะครับถ้าคุณไปดูจาก การ รายงานของบลูมเบิร์กล่าสุดนะครับในปี 2021 ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่การเติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ในอันดับ 2 จากท้ายนะฮะก็คือบวกแค่ 1.2% นี่คือดีแล้วนะ คือเราเนี่ยแพ้ซาอุดิเราแพ้ แพ้เยอะมากอ่ะ
แพ้ทุกประเทศแล้วฮะ
เราจะดีแค่เราจะชนะอิรัก ประเทศเดียวเนี่ยผมดูอยู่ตอนนี้
นี่ไม่ต้องพูดถึงภูมิภาคในเพื่อนบ้านเราเลยใช่ไหม
โอ้โห โอ้โห ถ้าอินโดนีเซียยังจะบวก 3.8 เราบวก 1.2 มาเลเซียบวก 4.4 เอาสิอ่ะ
ก็คือพลเอกประยุทธ์คงไม่ได้อัปเดตข้อมูลแต่ว่าแขกอยากจะอ่านพารากราฟนี้เพราะว่ามันตลกดีนะคะ
อืม
ก็คือบอกว่า เนี่ยการอภิปรายนี่นะไม่ใช่ให้มาหาเสียงนะนี่คือเวทีให้ช่วยแก้ปัญหา
เอ้าเดี๋ยว
ตนเองรับฟังทุกฝ่าย แต่ไม่เคยเรียกใครไปที่บ้านไม่เคยมีแขกมาที่บ้าน10 กว่าปีแล้วไม่เคยไปเที่ยวนอกจากไปทำงานกับทำเนียบรัฐบาลแต่ฟังที่ฝ่ายค้านพูดมาแล้วอเนจอนาถใจข้อมูลบิดเบือนไม่มีข้อเท็จจริงอย่างเรื่องต่างประเทศก็ดำเนินนโยบายอย่างสมดุลระหว่างทุกมหาอำนาจอย่าจะหาว่าตนไปเป็นเอาเมืองไทยไปเป็นเมืองขึ้นใครเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นใครพูดแบบนี้เสียเกียรติภูมิประเทศในเวทีต่างประเทศตัวเองไม่เคยน้อยหน้าใครในศักดิ์ศรีของประเทศได้รับการต้อนรับจากผู้นำหลายประเทศหลายคนพยายามบ่อนทำลายความเข้มแข็งลักษณะนี้คือเดี๋ยวก่อนการที่พลเอกประยุทธ์อ่ะไม่มีใครไปเที่ยวหาที่บ้านแล้วก็ไม่เคยไปไหนนอกจากทำเนียบกับบ้านเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อหาที่เขาอภิปรายเกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวครับ
ผลงานในฐานะนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์คะอันนี้แขกสงสัยมากจริงๆค่ะ
ไม่เกี่ยวฮะ อืม
ว่าการไม่เคยมีแขกไปเยี่ยมที่บ้านเนี่ย มันฟังดูแย่นะคะมันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาอวดในสภามันฟังดูไม่มีใครคบ
เพื่อนไม่รัก
เขา มันเป็นจุดแข็งเขามาตลอด
ทำไม
คือเขาก็ไม่ให้ใครมา ขอเลยไงไม่ให้มีคือเขาตัดเรื่องเส้นสายไม่ให้มีใครมาขอนู่นขอนี่ แต่ไปขอคนอื่นหมดเลย
คุณจะโลกแคบไหม
มันเป็นข้อเสียจริงๆ
อืม
ชีวิตเขาก็อยู่ในค่ายทหารนั่นแหละ
อืม
มาแต่ไหนแต่ไรโลกทัศน์มันก็เลยได้เท่านี้แหละ
มันก็เหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีบางคนที่บอกว่าอยู่บ้านเช่ามาตลอดชีวิตแต่ลูกชายขับซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
คือคนที่อยู่บ้านเช่าเนี่ยอย่างน้อยเขาก็มีชีวิต ผ่านทุกข์ยากมาในตอนวัยเด็กแล้วก็โตมาแต่ว่าคนเนี้ยอยู่ในค่ายทหารมาตลอด
เป็น อืม อืม
โลกทัศน์เขาไม่มีอะไรเลยและเห็นประชาชนเป็นพลทหารเมื่อรู้เมื่อวานมีใครอภิปรายเรื่องนี้อยู่
อืม อืม
เห็นประชาชนเป็นพลทหารนั่นแหละ
ไม่ แล้วการมาอวดว่าไม่เคยไปเที่ยวอ่ะ
ใช่ใช่ คุณประเสริฐ
ฮะ
แล้วการไปอวดว่าไม่เคยไปเที่ยวอ่ะการไม่เคยไปเที่ยวอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่จะ
เอามาโฆษณาได้
เอามาโฆษณา
เอามาโฆษณาแล้วมันไม่ได้สร้างผลบวกแก่ตัวผู้พูดเพราะการที่คุณไม่เคยเที่ยวแปลว่าคุณไม่เคยเปิดหูเปิดตาแปลว่าคุณโลกทัศน์แคบแปลว่าคุณไม่เคยรู้โลกแบบแล้วท้ายที่สุดคุณก็จะไปพูดอะไรเฉมๆเช่นดูสิบ้านเราอ่ะถนนดีมากหลายๆประเทศอ่ะยังมีถนนลูกรังอยู่เลยอุ้ยอยู่ประเทศไทยเนี่ย
นะ
ฮะ
ดีจังเลยนะถนนดีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
ก็เพราะคุณไม่เคยไปเที่ยวไง
นี่ไงแล้วไอ้ประโยคที่พูดว่าดำเนินนโยบายอย่างสมดุลกับมหาอำนาจจริงหรือเปล่าครับอันเนี้ยอ่ะ วันที่ผ่านมา2 วันดูเหมือนว่ากลัวจีนเหลือเกินนะ อะไรก็เดี๋ยวกระทบความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนอะไรก็กระทบความสัมพันธ์ไปอย่างนั้นก็หมดเลยไง
ไปกันไปหมดเลย เขาวิจารณ์วัคซีนเขาไม่ได้วิจารณ์จีน
เออ
คิดว่าเป็นการแอบอ้างเอารัฐบาลจีนมาปิดบังความผิดของตัวเองซึ่งแขกคิดว่าสิ่งนี้แหละค่ะจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนจริงๆ
เออ
เพราะรัฐบาลที่ประเทศจีนก็คงตกใจ
อืม
เพราะหนึ่งซีโนแวคก็ไม่ใช่ของรัฐบาลเป็นของบริษัทเอกชน
อืม อืม
แล้วตอนนี้สีจิ้นผิงก็อาจจะสะดุ้งเลยอ่ะเอาตายแล้วฉันกลายเป็นเกราะกำบังความบกพร่องในการทำงานของรัฐบาลไทยเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เธอแอบอ้างฉันเนี่ยเธอถามฉันหรือยังใครกันแน่คะที่จะทำให้มันกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยจีนเนี่ย
เออ ของรัฐบาลไทย เออ แล้วอะไรกันเนี่ย
คือ ทุกครั้งทุกคำที่พูดเนี่ยนะมันก็สะท้อนจริงแหละว่า
มี
พลเอกประยุทธ์มันไม่เหมาะจริงๆเป็นยามก็ไม่ได้ด้วย
ใช่
แล้วยิ่งพูดอย่างเงี้ยทำให้จีนเขาดูแย่รู้ป่ะ
ใช่
ทำให้จีนเขาดูเหมือนแบบจะไปล่าเมืองขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะ
อืม อืม
คุณจะไปทำให้ภาพพจน์ประเทศจีนเสียหายอย่างนั้นไม่ได้มันไม่เป็นธรรมกับประเทศจีนเลยอะ
อืม
คือรัฐมนตรีที่อภิปรายในสภาแล้วไปอ้างเอะอะก็อ้างจีนเอะอะก็อ้างจีนเนี่ย คุณแขกคิดว่า รัฐบาลจีนเขาไม่น่าจะ happy อะค่ะ
อืม